วันนี้จะพามาผสมเกสรฟักทองค่ะ นี่คือดอกฟักทองตัวผู้นะคะ เกสรของเขาจะมีแค่หนึ่งตุ่มนะคะ แล้วนี่คือเกสรตัวเมียนะคะ เกสรตัวเมียเนี่ยเขาจะมีหลายตุ่มนะคะข้างในแบบนี้เลยค่ะ ส่วนด้านหลังของเกสรตัวเมียนะคะเขาก็จะมีเป็นตุ่มๆเหมือนลูกฟักทองเลยนะคะ ออกมาแบบนี้นะคะ หรือไม่ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ คือเกสรตัวเมียนะคะ ส่วนช่วงเวลาผสมพันธุ์นะคะ ผสมเกสรเนี่ยเราต้องผสมก่อนที่แดดจะแรงนะคะ ช่วงเช้านะคะ ผสมช่วงเช้า เด็ดน้องตัวผู้ออกมาแบบนี้เลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องเช็คก่อนนะคะว่าน้องเนี่ย เนี่ยค่ะทำแบบนี้เลยนะคะ เราจะมาเช็คก่อนว่าเกสรของน้องเนี่ยเขาจะมีเกสรที่มีความสมบูรณ์หรือเปล่า สมบูรณ์ยังไง คือถ้าเขาเป็นเกสรตัวผู้ที่สมบูรณ์เนี่ยเขาจะมีแบบเป็นเหมือนแบบเกสรเล็กๆ ขุยๆนะคะ แบบนี้นะคะให้เห็นแบบชัดๆเลยนะคะ ส่วนตัวที่ไม่สมบูรณ์นะคะ ก็คือตัวที่เออเปิดออกมาแล้วเขาจะไม่มีแบบว่าเป็นขุยๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ อันนั้นผสมไม่ติดนะจ๊ะ เดี๋ยวเรานำไปผสมพันธุ์กับตัวเมียกันเลยจ้ะ เอาดอกเขาออกแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำตรงตุ่มๆของผู้ชายเนี่ย เออ ตัวผู้เอาเข้าไป จิ้มเกสรตัวเมียในลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ป้ายป้ายลงไปเลยจ้ะให้เขาติดได้มากที่สุดน่ะ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการผสมพันธุ์ฟักทองนะคะทุกคนสำหรับน้องใหม่หัดปลูกฟักทองลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ ถ้าเผื่อบ้านเราแบบว่าแมลงหรือผึ้งเขามาแบบว่าน้อยนะคะ เราต้องมาช่วยผสมเกสรให้เขานะ เขาถึงแบบจะติดลูกให้เรานะคะทุกคน นี่ค่ะวิธีการผสมเกสรดอกฟักทอง ขอบคุณที่รับชมจ้า